โหลสวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนไหมครับ โอเค วันนี้เป็นเป็นไลฟ์ สั้นๆ นะ เป็นไลฟ์ที่ไม่ได้นัดหมายก็คือ มีเวลาก็ไลฟ์ตอบปัญหาที่มีคำถามส่งมาทาง Facebook นะครับ โอเค ก็ ก่อนที่จะไลฟ์ ก็จะบอกว่าพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เป็นวัน Australian Day เพราะฉะนั้นสำนักงานจะหยุดทำการ หนึ่ง วันนะครับ ถ้าใครมาที่สำนักงานหรือว่าติดต่อมาไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือทาง ไลน์ ก็จะไม่มีเจ้าหน้าที่ตอบนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดราชการของรัฐ New South Wales เป็น Public Holiday นะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ ไม่มีใครตอบนะครับผม อ่าโอเค เราไปดูคำถามที่ มีแฟนเพจส่งมาดีกว่าว่าเขามีคำถามอะไรกันบ้าง แล้วก็ แอดมินรวบรวมมานะครับ วันนี้ผมจะตอบคำถามด้วยกันทั้งหมดมี หก คำถามนะ โอเค หก คำถามที่ส่งมามีรายละเอียดแบบนี้ อ่า สวัสดีครับ อยากสอบถามว่าถ้าอยากจะยกเลิก จี เอส ที ต้องทำยังไงบ้างครับ นะครับสำหรับ คำถามนี้ถ้าใครที่มี เอ บี เอ็น แล้วก็ เอ บี เอ็น จด จี เอส ที อยู่ถูกไหมแล้วก็ จะไม่ทำธุรกิจแล้วจะยกเลิกการทำธุรกิจ คุณก็สามารถที่จะปิดนะ deregister ก็คือยกเลิกการจดทะเบียนภาษี จี เอส ที ได้ ถ้าจะทำด้วยตนเองก็สามารถทำได้ สอง วิธีด้วยกัน วิธีแรกนะครับ ก็คือคุณจะต้องมี MyGov account ถูกไหมคุณมี MyGov เสร็จไม่พอนะ เพราะว่าคุณจะต้องเอา MyGov account ของคุณเนี่ยไปลิงก์กับ เอ ที โอ ทันไหมจะต้องมี MyGov แล้วต้องเอา MyGov ไป connect กับ เอ ที โอ ก่อน คุณถึงจะสามารถเข้าไป deregister ไปปิดไปยกเลิก การจดทะเบียน จี เอส ที ได้นะครับ แต่ว่าต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะว่าถ้าสมมุติว่า คุณยังทำธุรกิจอยู่ แล้วธุรกิจของคุณมันมีรายได้เกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน ต่อปี อันนั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะ ยกเลิก จี เอส ที ได้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าตัวเอง ทำธุรกิจแล้วรายได้มันไม่ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ต่อปี ตรงนี้คุณก็ปิด จี เอส ที ได้ หรือในอีกกรณีหนึ่งก็ตามที อย่างสมมุติว่าน้องๆที่เป็นไรเดอร์ใช่ไหมน้องๆที่ทำเอ่อ Uber ถ้าเป็น Uber X ส่งผู้โดยสารนะ เป็น Uber X ส่งผู้โดยสาร ทำแท็กซี่ ทำ Didi อ่า Ola Taxify ทำอะไรที่มันเป็นลักษณะของคล้ายๆกับแท็กซี่เนี่ย คือมีการรับส่งผู้โดยสารกรณีนี้ ถึงแม้ว่ารายได้จาก เอ บี เอ็น ต่อปีจะไม่ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปี น้องๆก็ยังจะต้องรักษาการจดทะเบียน จี เอส ที และยื่นฟอร์ม Business Activity Statement ยื่นฟอร์ม บี เอ เอส ทุกๆ สาม เดือน ในขณะที่ถ้าเป็นน้องที่ขับ Uber Eat ทำ Menulog ทำส่งอาหารนะ กรณีของคนที่ทำ เอ บี เอ็น ในการส่งอาหารเนี่ย ไม่เหมือนกับส่งผู้โดยสารนะ กรณีของคนที่ทำ เอ บี เอ็น ส่งอาหารเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร กรณีนี้ถ้าน้องมี เอ บี เอ็น แล้วรายได้ของน้องๆไม่ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ต่อปีจากธุรกิจนี้ จากธุรกิจ เอ บี เอ็น นี้ น้องๆก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องจดภาษี จี เอส ที นะครับ โอเค มีใครมีคำถามเกี่ยวกับการปิด จี เอส ที ไหม ข้อแรกนะ อันนี้เป็นคำถามถามมาข้อแรก พี่ตอบไปแล้วนะว่าถ้าอยากจะปิด จี เอส ที ทำเองก็คือเข้าไปที่ MyGov แล้วก็มี MyGov ที่มันลิงก์กับ เอ ที โอ ใช่ไหม น้องก็ไปที่คำว่า Tax Registration แล้วก็ไปเลือก Deregistration จี เอส ที ไปบอกวันที่ได้เลยว่าน้องจะปิด จี เอส ที เมื่อไหร่นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าสมมุติว่าน้องไม่มี MyGov ที่ connect กับ เอ ที โอ น้องก็สามารถที่จะยกหูโทรศัพท์ แล้วก็บอก เอ ที โอ เลยว่าฉันชื่อนี้นามสกุลนี้ เอ บี เอ็น นี้ต้องการที่จะยกเลิกหมายเลข จี เอส ที นะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูเบอร์โทรศัพท์นะว่าถ้าติดต่อ เอ ที โอ น้องๆจะต้องติดต่อไปที่เบอร์ไหนนะครับ สำหรับน้องๆที่อยากจะโทรหา เอ ที โอ ด้วยตนเอง ก็โทรติดต่อ เอ ที โอ ได้ที่เบอร์นี้นะ มันจะมีอยู่สองเบอร์ใช่ไหม หนึ่งสามสองแปดหกห้า กับ หนึ่งสามเจ็ดสองสองหก นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะบอกว่าให้โทรไปที่ หนึ่งสามเจ็ดสองสองหก เพราะว่าน้องมี เอ บี เอ็น เอ บี เอ็น ก็คือเป็น business น้องเป็น business แล้วนะ กรณีนี้ก็คือโทรไปที่ หนึ่งสามเจ็ดสองสองหก นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษดีคุยอธิบายกับเจ้าหน้าที่ เอ ที โอ ได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยดีแล้วเรากลัวที่จะสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่อง ก็จะมีอีกหน่วยงานหนึ่งที่พี่แนะนำให้น้องติดต่อนะครับ หน่วยงานนี้เรียกว่า ที ไอ เอส นะ เป็นหน่วยงานล่าม หน่วยงานเกี่ยวกับการแปลใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ก็คือ หนึ่งสามหนึ่งสี่ห้าศูนย์ น้องๆสามารถโทรไปที่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ห้าศูนย์ แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่ปลายสาย จะเป็นเจ้าหน้าที่ฝรั่งนะพูดอย่างนี้ เขาจะใช้ภาษาอังกฤษ เราจะบอกว่าเราขออ่า interpreter ขอ translator นะ คนไทย เราต้องการเจ้าหน้าที่คนไทยมาเป็นล่ามให้เราในการที่เราจะคุยกับสรรพากร เพราะฉะนั้นน้องโทรไปที่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ห้าศูนย์ ก่อน แล้วก็บอกเขาบอกว่าขอล่ามคนไทย พอน้องได้คุยกับเจ้าหน้าที่คนไทยล่ามคนไทยปั๊บ น้องก็บอกว่ารบกวนต่อสายหา เอ ที โอ ให้หน่อยนะ เขาก็จะยกหูโทรศัพท์โทรหา เอ ที โอ ให้ มันก็จะเป็นการคุยกันสามคน จะมีตัวน้อง จะมีตัวล่ามที่เป็นคนไทย แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ เอ ที โอ น้องก็สามารถที่จะสื่อสารและบอกเขาไปได้เลยว่า ชื่อนี้นามสกุลนี้ มีหมายเลข เอ บี เอ็น นี้จดทะเบียน จี เอส ที อยู่ และต้องการที่จะยกเลิกการจดทะเบียนหมายเลข จี เอส ที นะครับ โอเค อันนี้คือการปิด จี เอส ที นะ คราวนี้พี่ก็ถามว่ามีใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการปิด จี เอส ที ไหม มีใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการปิด จี เอส ที หรือเปล่า โอเค ไม่มีไม่มีใครถามเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูที่คำถามถัดไปเลย คำถามถัดไป จะเป็นเรื่องอ่าโอเค รบกวนสอบถาม คือตอนนี้ผมขายของแล้วต้องออก invoice ผมต้องทำยังไงบ้างครับ ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ แล้วต้อง invoice ให้กับทางบริษัทครับ อ่าคำถามที่สองนะครับคำถามที่สองอ่าแฟนเพจถามมาว่า จะออก invoice อย่างไร อันดับแรกเนี่ยน้องต้องรู้ตัวเองว่าถ้าฉันจะออก invoice ได้ แสดงว่าฉันต้องมี เอ บี เอ็น น้องจะต้องมีการไปจดหมายเลข เอ บี เอ็น มาก่อน จดหมายเลข Australian Business Number มาก่อนนะ พอน้องมีหมายเลข เอ บี เอ็น ปั๊บ น้องก็คือคนที่ทำธุรกิจ ถูกไหมอันนี้เราอยู่ที่ข้อ สอง นะ ใครที่เพิ่งมาดูไลฟ์นี้นะครับ ไลฟ์วันนี้เป็นไลฟ์ คิว แอนด์ เอ ถามตอบถามตอบเนาะ อันนี้ก็เป็นคำถาม หก ข้อที่แอดมินเขารวบรวมส่งมาให้พี่ตอบทาง Facebook นะ จะได้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูด้วยพร้อมๆกัน ข้อแรกเราไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ข้อ สอง นะ เป็นเรื่องของคนคนหนึ่งจะออก invoice เพื่อเรียกเก็บเงิน โอเค คราวนี้จำไว้ว่าจะออก invoice ได้ ฉันต้องมี เอ บี เอ็น ก่อนนะ ถ้าฉันไม่มี เอ บี เอ็น ฉันไปออก invoice เก็บตังค์ชาวบ้านเขาไม่ได้นะครับ น้องต้องมี เอ บี เอ็น ก่อน แล้วก็ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าจากการคุยหลายๆคนเนี่ย พี่จะบอกว่า คนบางคนจะรู้ว่า invoice กับ tax invoice ต่างกันอย่างไร แต่หลายๆคนจะไม่รู้ว่า invoice กับ tax invoice ต่างกันอย่างไร น้องๆต้องระวังตรงจุดนี้ พอเรามีและหมายเลข tax file number ใช่ปะเราก็ไปจดหมายเลข เอ บี เอ็น Australian Business Number ออกมาเพื่อทำธุรกิจ คราวนี้ถ้า เอ บี เอ็น ของเราเป็น เอ บี เอ็น เฉยๆ ที่ไม่ได้จดทะเบียนภาษี จี เอส ที เอกสารที่เราเรียกเก็บเงินลูกค้าเราอันนั้นก็จะเรียกว่า invoice นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีหมายเลข เอ บี เอ็น และหมายเลข เอ บี เอ็น ของเรามีการจดทะเบียนภาษี จี เอส ที Goods and Service Tax หมายความว่าเวลาที่เราจะออกเอกสาร ออกเอกสารเรียกเก็บเงินลูกค้าเรานั้น เราจะเรียกเอกสารนั้นว่า tax invoice ทันไหมมันจะขึ้นอยู่กับ เอ บี เอ็น ของเรา ถ้า เอ บี เอ็น ของเราไม่ได้จดทะเบียนภาษี จี เอส ที Goods and Service Tax ใบเรียกเก็บเงินของเราเวลาที่เราจะเรียกเก็บเงินลูกค้าเรานั้นน่ะ เราจะเรียกใบนั้นว่า invoice แต่ถ้าเรามี เอ บี เอ็น และ เอ บี เอ็น ของเรามีการจดทะเบียน Goods and Service Tax จดทะเบียนภาษี จี เอส ที กรณีนี้เอกสารที่เราออกไปเพื่อเรียกเก็บเงินลูกค้าเรา เขาจะเรียกว่า tax invoice มันก็จะมี total แล้วก็จะมี plus สิบเปอร์เซ็นต์ จี เอส ที นึกออกไหม ย้อนกลับไปดูในคำถามนะ คำถามเนี่ยแฟนเพจถามมาว่า เขาต้องออก invoice เพราะว่าเขาได้ค่าคอมมิชชั่นจากการขายสินค้าและบริการอะไรบางอย่าง อันนี้จะทำ invoice อย่างไรนะครับ พี่จะมีคำตอบของคำถามนี้ สาม อย่างนะ น้องฟังดีๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าน้องมี เอ บี เอ็น ต้องออกเอกสาร invoice เพื่อไปเก็บตังค์ลูกค้าของน้องมา อย่างกรณีของคำถามข้อสองเนี่ยถามว่าจะออก invoice ยังไง ได้ค่าคอมมิชชั่น blah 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 อ่ะ อันดับแรกง่ายสุดนะครับ น้องไปพวกร้านขายของที่เป็นร้านขายของสำนักงานอะร้านเครื่องเขียนอะเอาง่ายสุดเลยนะ Office Works นะ น้องไป Office Works ใช่ไหมคราวนี้มันก็จะมีโซนต่างๆ ถูกป่ะ น้องก็ไปหาโซนที่เขาขายสมุดเล่มเล็กๆ ที่เขียนคำว่า invoice น้องก็สามารถใช้สมุด invoice แล้วก็เขียน invoice แล้วก็ที่ว่ามันจะเป็น carbon copy นะออกมาแบบโบราณโบราณหน่อยที่เขียนหน้าหนึ่งแล้วมันก็เด้งไปอีกหน้าหนึ่งถูกปะน้องก็สามารถที่จะใช้สมุด invoice นั้นนะในการส่งไปเพื่อเรียกเก็บเงินลูกค้าของน้องได้นะครับ อันนี้เป็นการทำที่ง่ายสุดแหละสำหรับการออก invoice แต่ถ้าสมมุติว่าน้องไม่อยากที่จะไปเสียเงินซื้อสมุด invoice ที่ Office Works น้องก็สามารถที่จะใช้โปรแกรม Excel หรือโปรแกรม Word หรือโปรแกรม Word Processing หรือ Spreadsheet อะไรก็ได้แต่น้องถนัดฝั่งไหนน้องก็ใช้โปรแกรมนั้นในการออกเอกสาร invoice เรียกเก็บเงินลูกค้าของน้องนะครับ ในเอกสาร invoice ของน้องก็จะต้องมีชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยจะต้องมีหมายเลข เอ บี เอ็น ว่าเราคือ เอ บี เอ็น อะไร เราเรียกเก็บเงินเขานะต่อไป สอง วิธีแล้วนะ วิธีที่ สาม นะครับสำหรับคนที่อยากทำ invoice ให้ถูกต้องจริงๆนะดีที่สุดที่พี่แนะนำก็คือต้องใช้โปรแกรมบัญชี โปรแกรมบัญชีในออสเตรเลียมีหลายโปรแกรมบัญชีมากมาย พี่เคยพูดให้ฟังอยู่เป็นครั้งเป็นคราวเนาะก็โปรแกรม Xero โปรแกรม เอ็ม วาย โอ บี โปรแกรม QuickBooks โปรแกรม Saasu โปรแกรม Recon น้องก็ลองไป search เอาว่าโปรแกรมอันไหนราคาถูก แล้วก็มัน meet condition ในการออก invoice ของน้อง น้องก็ไปซื้อโปรแกรมตัวนั้นมาใช้ในการออก invoice ให้กับลูกค้าของน้องก็ได้นะครับ โอเคนะ ทวนนะสำหรับคำถามข้อ สอง นะว่าจะออก invoice อย่างไร ก็อันดับแรกสุดง่ายสุดเลยก็คือไป Office Works ไปซื้อสมุด invoice มา แล้วก็ออก invoice เก็บตังค์ลูกค้านะหรือว่าอย่างที่ สอง ก็คือใช้ Word Excel อะไรพวกนี้ทำ invoice ขึ้นมาหน้าตาสวยๆ จริงๆ มันก็มี template ให้เราไปดาวน์โหลดได้เหมือนกัน น้องก็จะใช้วิธีนั้นก็ได้นะ ก็ออก invoice ให้ลูกค้านะครับ อย่างที่ สาม เลยดีที่สุดก็คือซื้อโปรแกรมบัญชีไปเลย ซื้อโปรแกรมบัญชีจ่ายรายเดือนไปเลย แล้วก็ทำ invoice จากในโปรแกรมบัญชี generate invoice ออกมา แล้วก็ส่งไปเก็บตังค์ลูกค้า อันนี้คือดีที่สุดนะ โอเคคำถามข้อถัดไปนะครับคำถามข้อ สาม นะคำถามข้อนี้ถามมาว่า ผมทำงานเป็นคนขับ Delivery นะ ถ้าผมซื้อจักรยานมาเพื่อทำ Delivery สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ไหมครับ อันนี้ได้แน่นอนนะ ได้แน่นอน น้องๆที่ทำงานที่ ขับ ขับรถ มีหลายอย่างนะ เวลาลูกค้ามาทำบัญชีภาษีเนี่ย พวกพี่จะต้องถามว่าอ่ะใช้จักรยาน มอเตอร์ไซค์ หรือว่ารถยนต์นะ แล้วก็ถ้าน้องมีการต้องไปซื้อจักรยานออกมาเพื่อมาทำส่งอาหาร มาทำส่งนม ส่งหนังสือพิมพ์ ซื้อมอเตอร์ไซค์ หรือแม้กระทั่งซื้อรถยนต์ พวกนี้ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะครับ น้องจะต้องมีการจ่ายที่เกิดขึ้นจริงนะ ไม่ใช่มโนนะ ต้องจ่ายจริงๆนะ แล้วก็ต้องมีใบเสร็จนะ มีใบเสร็จ มีการเขียนว่าซื้อรถจักรยานรุ่นไหน ซื้อมอเตอร์ไซค์รุ่นไหน หรือว่ารถยนต์รุ่นไหน ซื้อสดซื้อผ่อนนะครับ วันไหนนะ ข้อมูลตรงนี้น้องต้องเก็บให้ดี เพราะว่าพอถึงเวลาที่เรามาทำภาษีประจำปีแล้วเนี่ย อันนี้เป็นข้อมูลที่นักบัญชีจะต้องถามหาแน่นอนนะ โอเค เดี๋ยวพี่จะสวิตช์หน้าจอไปที่คำถามอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อสามนะ อันนี้เป็นการตอบข้อสาม ผมทำงานเป็นคนขับ Delivery ถ้าผมจะซื้อจักรยานมาเพื่อทำ Delivery สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ไหมครับ คำตอบคือได้นะครับ โอเค เราจะไปที่ข้อถัดไป ข้อสี่ ข้อสี่ถามว่า ข้อสี่นี้ค่อนข้างยาว ข้อสี่ถามว่า พอดีเพิ่งจด เอ บี เอ็น รายได้มาจากการขายหวยขายลอตเตอรี่ โอ้ ขายผลิตภัณฑ์ดูแลผิว มีการขายเสื้อผ้าเด็กด้วย เขาคำนวณรายได้จากเงินที่เข้าบัญชีเป็นหลักถูกต้องหรือไม่คะ คำถามคือการคำนวณรายได้แต่ละปีคิดแบบไหนคะ โอเค อ่า อันนี้แฟนเพจคนนี้พี่ พี่อยากขอเตือนอย่างหนึ่งว่า อ่า น้องมี เอ บี เอ็น ไม่ใช่ว่าน้องจะไปทำอะไรก็ได้นะครับ อันนี้คนอื่นฟังไปด้วยนะ คนที่มี เอ บี เอ็น แล้วคิดว่าตัวเองจะค้าขายอะไรก็ได้ อันนั้นก็ไม่ถูกนะ เพราะว่าการที่เราจะทำธุรกิจในประเทศนี้ไม่ใช่ว่าเราอยากจะทำอะไรก็ทำถูกไหมมันก็มีกฎหมายมีอะไรบังคับดูแลอยู่ อย่างสมมุติว่าน้องจดทะเบียนเปิด เอ บี เอ็น ขึ้นมาแล้วน้องอยากจะไปทำร้านแลกเงินโอนเงิน อยากจะทำ Money Transfer น้องก็จะต้องไปทำเรื่องขอใบอนุญาตกับ AUSTRAC ก่อน ไม่ใช่ว่ามาเปิดเป็นทำรับเงินโอนเงินเถื่อนอย่างนี้ก็ถือว่าผิดนะครับ แล้วก็จากคำถามเมื่อกี้เห็นไหมคำถามข้อสี่ ในเนื้อคำถามเนี่ย น้องคนนี้ที่ถามมาคือเขามีการทำ ทำลอตเตอรี่นะขายหวยอะถูกปะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องจริงๆถูกต้องอะมันก็ควรจะไปคุยกับตัว Fair Trade ไปคุยกับตัว New South Wales ก่อนว่าถ้าฉันจะทำธุรกิจอย่างนี้มันทำได้หรือเปล่า เอ่อมันจะเป็นเรื่องของการขอ license นะ คือ น้องควรจะต้องไปศึกษาในจุดนี้ก่อนนะครับว่า เอ๊ะ ฉันต้องไปสมัครเอา license ตัวไหนมาเพื่อที่จะมาทำธุรกิจขายหวยออนไลน์นึกออกไหม อย่าง น้องจด เอ บี เอ็น ขึ้นมา น้องมีเงิน น้องอาจจะทำตัวเองเป็น real estate agent เขาก็ยังจะต้องมีการไปลงเรียนคอร์สต่างๆ เพื่อจะมาเป็น real estate agent จะต้องมีการไปสมัครเพื่อที่จะมี license กับทางรัฐบาลนะ หรือว่าอย่างคนที่จะทำเต็นท์รถมือสอง ขายรถมือสองเนี่ย ไม่ใช่ว่าน้องมีเงินแล้วก็จะมาเปิดธุรกิจเต็นท์รถมือสอง ขายรถมือสองเลยนะ มันไม่ได้นะ น้องจะต้องมีการไปติดต่อหน่วยงานรัฐบาล แล้วก็ขอมี license มีใบอนุญาตถูกต้องก่อนที่น้องจะมาทำธุรกิจนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับน้องที่ขายหวยออนไลน์เนี่ย พี่ก็ เตือนนะ อยากให้ระมัดระวังเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญนะสำคัญมากกว่าเรื่องทำบัญชีด้วยซ้ำนะครับ โอเคไหม อืม ส่วนการขายเสื้อผ้าเด็ก อ่า การขายผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพวกนั้นก็คือเหมือนว่าเราเป็นพ่อค้าคนกลางแม่ค้าคนกลางซื้อขายซื้อขายก็ไม่มีอะไรน่ากลัว พี่เป็นห่วงเราในเรื่องของการที่ว่าเราขายหวยมากกว่านะ คราวนี้ในเรื่องของการทำบัญชีเนี่ย ก็มันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนนะ แต่ว่าพี่จะบอกว่าน้องจะต้องมีการทำบัญชีแยกออกเป็นแต่ละธุรกิจ คือคนคนนึงเนี่ยสามารถมี สามารถมี เอ บี เอ็น ได้แค่ เอ บี เอ็น เดียวนะ ในกรณีที่เราเป็น sole trader นะ น้องมี เอ บี เอ็น ได้แค่ เอ บี เอ็น เดียว เพราะฉะนั้นใน เอ บี เอ็น เดียวที่น้องมีเนี่ย น้องจะทำธุรกิจเปิดร้านอาหาร เปิดคาเฟ่ เปิดร้านนวด ไปทำคลีน ไปขับ Uber ไปทำอะไรก็ได้ที่น้องอยากไปทำ แต่ว่าน้องจะต้องมีการทำบัญชีของแต่ละธุรกิจให้ชัดเจน ว่า อ่ะ โอเค น้องมี เอ บี เอ็น นี้ เอ บี เอ็น เดียว น้องไปทำธุรกิจร้านนวดได้เท่าไหร่ น้องไปทำธุรกิจร้านอาหารได้เท่าไหร่ น้องไปทำธุรกิจส่ง Uber ส่งอาหารอะไรอย่างนี้ได้เท่าไหร่ ต้องทำบัญชีให้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคำถามที่น้องถามมานะ คำถามข้อสี่ พี่เตือนอย่างหนึ่งก็คือว่าไปจัดการเคลียร์ตัวเองก่อนเกี่ยวกับเรื่องของการขายหวยขายลอตเตอรี่ไปเช็คกับหน่วยงานรัฐบาลก่อนว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องไหม สิ่งที่เราทำมันต้องมีการไปขออนุญาตอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นเข้าข่ายของธุรกิจ มันเป็นการพนันนะนะ น้องไปเช็คกับรัฐบาลตรงนี้ก่อน ส่วนเรื่องของการขายผลิตภัณฑ์ดูแลผิว การขายเสื้อผ้าเด็ก อะไรพวกนี้ อันนั้นธรรมดาธรรมดา เราเป็นคนซื้อมาขายไป การทำบัญชีพี่บอกแล้วว่าน้องต้องแยกทำบัญชีรายรับและรายจ่ายของแต่ละธุรกิจ นะ ส่วนเรื่องของการยื่นภาษีเนี่ยพอถึงสิ้นปีปั๊บ ภาษีเนี่ยปีหนึ่งทำครั้งเดียวใช่ไหม รายได้ที่มาจากหมายเลข เอ บี เอ็น เนี่ยถือว่าเป็นออสเตรเลียถือว่าเป็น business income business income เป็นรายได้บุคคลประเภทที่ สิบห้า รายได้บุคคลเนี่ยเวลาที่เราทำการยื่นฟอร์มภาษีรายได้บุคคลธรรมดาในประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ประเภทของรายได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีหมายเลข เอ บี เอ็น Australian Business Number อันนี้ถือเป็นรายได้บุคคลประเภทที่ สิบห้า นะครับ และถ้าน้องมีรายได้อื่นๆอีก รายได้มันก็จะบวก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 เพิ่ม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  และถ้าน้องรายได้เพิ่มเพิ่มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ น้องก็จะเสียภาษีสูงขึ้นไปด้วยนะ อันนี้ต้องระวัง แต่สำหรับคนทำธุรกิจแล้วเนี่ยพี่ก็จะบอกว่า ภาษีไม่ได้นับไม่ได้เสียจากรายได้นะ ภาษีเนี่ย เวลาที่เราเสียภาษีให้รัฐบาลเนี่ยภาษีเนี่ยคิดจากกำไร เพราะฉะนั้นต่อให้น้องมีรายได้สูง แต่ว่าถ้าน้องมีค่าใช้จ่ายสูง แล้วน้องเหลือกำไรนิดนึง ภาษีก็นิดนึงตามกำไรนะครับ โอเค คราวนี้เราจะไปข้อที่ห้านะ เราจะไปดูข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเนี่ยถามว่า อ่าตอนนั้นผมไปทำการยื่นฟอร์มภาษีที่สำนักงานบัญชีภาษีออสซี่ แล้วผมจะหา Notice of Assessment ได้ที่ไหน อ่าโอเค น้องๆที่ดูอยู่นะครับ เอกสาร Notice of Assessment เนี่ย เป็นเอกสารที่ว่าเราจะได้รับจากรัฐบาลหลังจากทำการยื่นฟอร์มภาษีไปแล้วนะ คือ มันจะเป็นสอง step ฟังดีๆ step แรกก็คือเรามาทำฟอร์ม แบบแสดงรายได้ส่งไปให้รัฐบาลถูกไหม แบบฟอร์มที่เราทำเพื่อแจ้งรายได้ของเราเข้าไปให้กับรัฐบาลทราบ แบบฟอร์มตรงนี้จะเรียกว่า tax return หลังจากที่เราได้มีการส่งฟอร์ม tax return ให้กับรัฐบาลไปแล้ว รัฐบาลเขาก็จะส่งเอกสารกลับมาเรียกว่า notice of assessment เราจะเรียกย่อๆว่า เอ็น โอ เอ Notice of Assessment นะครับ เอกสาร เอ็น โอ เอ เนี่ยสมัยก่อนหลังจากที่เราได้ทำการยื่นฟอร์มภาษีรายได้ให้กับรัฐบาลไปแล้วเนี่ย รัฐบาลเขาก็จะส่งเอกสาร Notice of Assessment กลับมาทางไปรษณีย์ อันนั้นคือสมัยก่อนนะ สมัยก่อน เราจะได้รับเอกสาร Notice of Assessment ทางไปรษณีย์ คือเขาส่งจดหมายกลับมาที่บ้าน กลับมาที่ที่อยู่ที่เราให้ไปในฟอร์มภาษีของเรา คราวนี้ในสมัยใหม่เนี่ย เขา ไม่ได้ส่ง กลับมาทางไปรษณีย์แล้วนะ เพราะว่าทุกคนตอนนี้เขาก็ไปใช้ระบบที่เรียกว่า MyGov เป็นระบบกลางของรัฐบาลใช่ไหมเราทุกคนมาอยู่ออสเตรเลียปั๊บก็จะไปสมัคร Account ที่เรียกว่า MyGov ถูกปะแต่สมัคร MyGov เฉยๆ ยังใช้อะไรไม่ได้นะ มันจะต้องเอา MyGov ไปลิงก์กับหน่วยงานต่างๆก่อนนะ ซึ่งในกรณีนี้พี่พูดถึงหน่วยงานสรรพากรของประเทศออสเตรเลียก็คือหน่วยงาน เอ ที โอ ถูกปะเพราะฉะนั้นน้องจะต้องไปสมัคร MyGov มาก่อน แล้วน้องก็ไปสมัคร อ่า แล้วน้องก็ลิงก์ Account ระหว่าง MyGov ของน้องกับ เอ ที โอ น้องถึงจะเข้าไปดึงข้อมูล Notice of Assessment ของตัวเองมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องไปสมัคร Account MyGov แต่ว่าน้องไม่ไปลิงก์กับ เอ ที โอ น้องก็ไม่สามารถเข้าไปดึงเอกสาร Notice of Assessment มาได้ และเอกสาร Notice of Assessment เนี่ยมีความสำคัญ เพราะว่าเวลาที่น้องต่อวีซ่านะน้องอาจจะต้องมีการแสดงหลักฐานการยื่นฟอร์มภาษีรายได้ประจำปี น้องต้องมี Notice of Assessment ติดตัวเอาไว้นะเผื่อทาง Immigration เขาขอดูหลักฐานการยื่นภาษีย้อนหลังนะครับ แล้วก็ในกรณีของอ่าอย่างบางคนมาอยู่ออสเตรเลียใช่ไหม หาบ้านเช่า การที่เราจะไป apply ไป rent ไปเช่าบ้านเขาอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะดูการยื่นภาษีย้อนหลังของเรา เขาอาจจะขอเอกสาร income tax return ที่ นักบัญชี ทำขึ้นมาแล้วส่งเข้าไปที่รัฐบาล หรือเขาอาจจะขอเอกสารที่รัฐบาลส่งกลับมาก็คือ notice of assessment นั่นเอง เขาอาจจะขอทั้งสองอย่าง หรือเขาอาจจะขออย่างใดอย่างหนึ่ง น้องต้องฟังให้ดีว่าเขาขอตัว tax return หรือว่าเขาขอตัว notice of assessment นะครับ ตัว tax return คือตัวที่นักบัญชีทำส่งเข้าไปให้รัฐบาล แต่ตัว notice of assessment เอ็น โอ เอ คือเอกสารที่รัฐบาลส่งกลับมานะน้องต้องฟังให้ดีว่าทาง immigration ขอเอกสารอะไร ทางแบงก์ทางธนาคาร ทาง landlord เขาขอเอกสารอะไรนะครับ อันนี้คือ อ ข้อห้าเนาะข้อห้า ตอนนี้เราอยู่ที่ข้อห้าแล้ว พี่ตอบคำถามไปแล้วนะครับ ห้าข้อแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนี่ยาวมาก อ่ะโอเค ข้อสุดท้าย อ่าเป็นคำถามที่เกี่ยวกับ capital gain tax capital gain tax เนี่ยในฟอร์มภาษีรายได้เนี่ย ถือว่าเป็นรายได้บุคคลประเภทที่ สิบแปด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำถามกันก่อน คำถามถามว่า อ่า story เป็นแบบนี้นะ ผมจะขายที่ดินในเดือนหน้านี้ครับ และจะนำกำไรจากการขายนี้ ซึ่งเป็น capital gain ไปรวมในรายได้อื่นๆ อ่ะ แสดงว่าคนคนที่ถามคำถามมาเนี่ย เป็นคนที่มีความรู้ อ่ะ รู้แล้วแหละว่า ถ้าฉันมีที่ดิน ฉันขายที่ดินไป ฉันขาย asset ขายอสังหาริมทรัพย์ไป มันจะเกิดภาษีที่เรียกว่า capital gain tax ซึ่งเป็นภาษีรายได้บุคคลธรรมดาข้อ สิบแปด นะ เขาบอกว่าผมจะขายที่ดินในเดือนหน้านี้ แล้วก็จะนำกำไรจากการขายนี้ ซึ่งเป็น capital gain ไปรวมในรายได้อื่น ๆ และยื่นภาษีในปีภาษีนี้ ปีภาษีนี้คือปีภาษี สองพันยี่สิบสอง financial year สองพันยี่สิบสอง เริ่มเริ่มต้นวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด สิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ รบกวนช่วยตอบคำถามผมด้วยครับ เวลาคำนวณ cost base ให้ใช้ราคาตลาดณเวลาที่ผมเข้าประเทศออสเตรเลียแล้วเป็น พี อาร์ หรือเปล่าครับ อ่าอันนี้ตอบได้เลยนะเขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะมาเป็น พี อาร์ เมื่อไหร่นะครับเขาเอาวันที่คุณได้สินทรัพย์นั้นมาเขาเอาวันที่คุณซื้อที่ดินซื้อบ้านนั้นมานะ แล้วก็ อืมถามต่อขอถามต่ออีกด้วยนะครับถ้าภาษีหักหน้าที่จ่ายที่เราต้องจ่ายที่กรมที่ดินสามารถนำมาเคลม foreign foreign tax offset ในเวลาที่เราทำอ่า tax return ที่ออสเตรเลียได้หรือเปล่า คอนเซปต์มันก็คือว่า คำว่า foreign tax offset เนี่ยกรณีที่ว่าถ้าเรามีการเสียภาษีที่ประเทศอื่นด้วยภาษีต้นทางที่ประเทศอื่น เราสามารถเอาภาษีต้นทางในประเทศนั้นน่ะมา ลดหย่อนภาษีที่เราต้องจ่ายให้ประเทศนี้ได้แต่มันจะมีกฎระเบียบอยู่ว่ามันได้ไม่เกินเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ foreign tax offset เนี่ย เราต้องไปทำการ lodge ภาษีทำการไฟล์ภาษีอย่างถ้าเป็นเมืองไทยก็คือภงดถูกไหมภาษีเงินได้ถูกปะเราต้องมีการทำจ่ายภาษีที่ประเทศไทยก่อนแล้วก็เอกสารภาษีที่ประเทศไทยตรงนั้นน่ะกลับมาที่ประเทศออสเตรเลียแล้วมาคำนวณว่ามันสามารถช่วยให้เราลดหย่อนภาษีในออสเตรเลียได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่ว่าภาษีหักหน้าที่จ่ายที่กรมที่ดินตรงนี้ต้องดูดีๆว่ามันเป็นภาษีหักหน้าที่จ่ายหรือว่ามันเป็นภาษีอากร คือในเรื่องของการโอนที่ที่ประเทศไทยเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องของ stamp duty เราต้องดูดีๆตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะบอกว่า สำหรับคนที่มีคำถามเกี่ยวกับ capital gain เนี่ย เอ ที โอ เขายินดีที่จะให้ความรู้โดยที่เราสามารถโทรศัพท์เข้าไปถามเคสของเราได้เลยว่าเคสของเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องมีการเตรียมเอกสารอะไรบ้างผมก็จะแนะนำให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ เอ ที โอ แบบนี้นะครับ ในเว็บของ เอ ที โอ เนี่ยเขาจะมีเรื่องของการคำนวณ Capital Gain Tax ไว้ให้แล้วนะ ก็ให้อ่านศึกษาข้อมูลเบื้องต้นตามนี้ก่อน แล้วก็ให้โทรศัพท์ไปที่หมายเลขนะครับหนึ่งสามสองแปดหกห้าโทรศัพท์ไปที่หนึ่งสามสองแปดหกห้าแล้วก็สามารถที่จะคุยถามคำถามทางภาษีกับเจ้าหน้าที่ เอ ที โอ ได้โดยตรง นะอันนี้ให้เจ้าหน้าที่ เอ ที โอ ตัดสินใจเลย ถ้ามีปัญหาเรื่องการสื่อสารว่าเออเราอาจจะใช้ภาษาไม่ดีหรือว่าอาจจะไม่มั่นใจในการสื่อสารภาษาอังกฤษผมก็จะแนะนำให้ติดต่อไปที่ ที ไอ เอส ก่อน ที ไอ เอส ก็คือล่ามเนาะโทรไปที่หนึ่งสามหนึ่งสี่ห้าศูนย์แล้วก็หลังจากที่ได้คุยกับล่ามคนไทยแล้วก็บอกให้ล่ามคนไทยติดต่อกับเจ้าหน้าที่ เอ ที โอ ให้ก็จะเป็นการคุยกันสามคนถูกไหมมีเรามีล่ามคนไทยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ เอ ที โอ เราก็เอาเคสของเราเนี่ยถามเจ้าหน้าที่ เอ ที โอ เลยว่า ฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ฉันต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างในการทำ Capital Gain Tax ฉันมีการเสียภาษีที่ประเทศไทยด้วยฉันเอามาคำนวณตัว Foreign Income Tax Offset ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ การคุยกับเจ้าหน้าที่ เอ ที โอ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ โทรฟรีนะอ่าไม่ใช่คุยฟรีเออต้องบอกว่าคุยฟรี เจ้าหน้าที่ เอ ที โอ ไม่ได้เก็บตังค์ แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่ของ ที ไอ เอส นะล่ามก็ฟรีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น บริการหลาย ๆ อย่างในประเทศนี้ เราติดต่อหน่วยงานรัฐได้ง่าย ๆ เลย แล้วก็ติดต่อหน่วยงานรัฐในภาษาไทยด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ตอบไปแล้วนะครับ มี หกคำถามเนาะใครมาทันก็ฟัง ถ้าใครมาไม่ทันก็ดูย้อนหลังเอานะครับ ก็หวังว่าสำหรับการ คิว แอนด์ เอ วันนี้ตอบคำถามวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องคนไทยที่สนใจเรื่อง ภาษีออสเตรเลีย ย้ำอีกครั้งนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมพรุ่งนี้ ยี่สิบหก มกราคม ยี่สิบหก January เป็นวันชาติออสเตรเลีย แล้วก็สำนักงานของเราหยุดทำการ หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็จะทำงานปกติในวันพฤหัสเนาะ ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ